สวัสดีค่ะ ช่องน้องพนาลายนะคะ วันนี้ก็จะมาแจ้งให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทราบนะคะ หลังที่น้องทานยานะคะ ไปแล้วนะคะ คุณหมอให้ทานยา ระบายน้องก็ถ่ายออกค่ะ ตอนนี้น้องดีขึ้นแล้วค่ะ น้องก็ร่าเริงขึ้นตามลำดับค่ะ น้องย่าก็ทานได้แล้วนะคะ น้องก็ถ่ายออกแล้วค่ะ ตอนนี้น้อง ตัวเบาแล้วค่ะ น้องมีแรงท้องแล้ว หลังที่น้องถ่ายออกนะคะ คุณหมอให้ยาระบายนะคะ น้องก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ย่าน้องก็ทานได้มั่งแล้วนะคะ ย่าน้องก็ทานได้มั่งแล้วค่ะ ยายก็ เอายานะคะ ที่คุณหมอให้ มาให้น้องทานนะคะ น้องก็ได้ทานแล้วก็ระบายออกนะคะ จ้ะ วันนี้น้องก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ที่ถ่ายออกนะคะ ก็มีคุณหมอที่ ที่ปางละเวชภัณฑ์ค่ะ ปางละเวชภัณฑ์นะคะยายโทรไปหาท่านนะคะ ท่านแนะนำมานะคะ ให้น้องนะคะ ทานเอาเกลือนะคะ ใส่หญ้านะคะ เอาเกลือใส่หญ้านะคะ ให้น้องทานนะคะ เพราะน้องยังตัวเล็กอยู่ใส่น้ำเกลือไม่ได้นะคะ เอาเกลือเม็ดของเราเนี่ยนะคะ ใส่น้ำนิดๆแล้วก็ สะบัดสะบัดใส่หญ้าให้น้องทานนะคะ แล้วก็เป็นยาระบายเป็นแท่งๆนะคะ คุณหมอให้นะคะ ให้น้องทาน ถ่ายก็ออกแล้วนะคะ คุณแม่คะน้องดีขึ้นแล้วค่ะ อันนี้ก็เก็บหญ้าทานได้แล้วนะคะหญ้าก็เอาเกลือใส่กะ เอาที่หมอแนะนำนะคะ หมอเวชภัณฑ์นะคะ ดีมากๆเลย คุณยายก็โทรหาหมอหลายๆที่เหมือนกันนะคะ กลัวน้องซุบแรงนะคะ ตอนนี้น้องก็ถ่ายออกแล้วค่ะ ก็กินหญ้านะคะ ค่อยๆกินไปแล้วค่ะ หญ้าก็มีเกลือนะคะ เอาเกลือใส่หญ้านะคะ คุณหมอแนะนำให้เอาเกลือใส่หญ้านะคะ ให้น้องทานนะคะ นี่ก็คอยตัวเบาแล้วค่ะ เดิน เหมือนจะคล่องเหมือนเหมือนเดิมแล้วค่ะ แต่ก็ยังเพลียๆอยู่นะคะ ตาน้องก็แววตาน้องก็สดใสขึ้นมาแล้วนะคะ น้ำตาก็แห้งแล้วนะคะ ไม่ไม่ไหลแล้วค่ะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ มานี่เร็ว มานี่เร็ว น้องก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะแม่แม่ค่ะ น้องก็ดีขึ้นมาตามลำดับแล้วนะคะ คุณยายก็ให้ทานคุณตาก็ให้ทานยาเมื่อเช้าไปอีกแล้วสิบเม็ดนะคะ รอดูพรุ่งนี้อีกนะคะ คิดว่าน้องก็ทานหญ้าได้แล้วค่ะ คิดว่าดีขึ้นนะคะ หมอท่านแนะนำยังไง คุณยายก็ทำตาม เพราะคุณยายไม่เคยเลี้ยงช้างเด็กนะคะ คนแก่เลี้ยงช้างเด็กลำบากมากๆเลยค่ะแม่แม่ค่ะ อร่อยไหมคะลูก อร่อยไหมคะ ค่อยๆกินทีละเส้นนะลูกนะ เก็บกินไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวน้องก็มีแรงเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะได้หายไวๆนะ เก็บกินทีละเส้นสองเส้นไปเรื่อยนะคะ กินหญ้าได้แล้ว ถ่ายก็ออกแล้ว โอ้น่ารักเลย น่ารักมากๆเลย น่ารักมากเลย ก็จะให้คุณตาค่ะ ไปซื้อปูนขาว หมอแนะนำให้ซื้อปูนขาวนะคะ มาหว่านที่น้องอยู่นะคะ หว่านฆ่าเชื้อนะคะ ให้กับน้องค่ะ เออ เก่งมากๆเลย เก่งมากๆเลย น้องเก่งแล้วค่ะ ค่อยๆทานด้วยนะลูกนะ เก่งมากๆเลย จ้าจ้าจ้า รู้จักว่าคุณยายยออยู่นะคะ พูดรู้ทุกคำนะคะ เก็บหญ้ากินไปลูก เก็บหญ้ากินไปเรื่อยๆนะ ค่อยๆทานไปเรื่อย เอาเกลือใส่หญ้าก็ น้องอร่อย อร่อยเกลือมั้ง ต้องใส่อร่อยเกลือมั้งเนาะใช่ไหมหนูอร่อยเกลือใช่ไหมลูก ออกเค็มๆใช่ไหม มันมันเค็มๆใช่ไหมลูก หนูเก่งมากๆเลย เก่งมากๆเลย โอ้หนูเก่งมากๆเลยค่ะแม่แม่ค่ะ ค่อยเก็บกินไปเรื่อยๆนะคะ จ้าจ้า หนูเอวบางล้างเล็กแล้วนะคะแม่แม่ขา หนูเป็นช้างเอวบางล้างเล็กแล้วนะคะ หุ่นดีใช่ไหมลูกโอ้โหหุ่นเพียวลมใช่ไหม เออกินไปจะได้ตุ้ยนุ้ยมาเหมือนเดิมลูกจะได้แข็งแรงจะได้ตุ้ยนุ้ยเหมือนเดิมลูก เออกินไปเรื่อยนะลูกนะ เดี๋ยวหนูก็ตุ้ยนุ้ยเองค่ะ เออ เก็บกินทีละเส้นสองเส้นไปเรื่อยนะคะ เดี๋ยวคุณหมอก็จะเอายามาให้อีกนะคะ ยาถ่ายพยาธิยาบำรุงคุณหมอจะเอาบำรุงมาอัดให้นะน้องนะ นะ น้องพนาลาย วันนี้คุณหมอจะเข้ามาหรือเปล่าเนาะ จะเอายาวิตามินมาให้น้องทาน คุณหมอใจดีมากๆเลย คุณหมอหนึ่งค่ะ คุณหมอแนะนำก็ คุณหมอเวชภัณฑ์นะคะ ที่ศูนย์ใหญ่เลยนะคะ ท่านแนะนำให้เกลือใส่หญ้านะคะ คุณหมอเวชภัณฑ์ค่ะ จะเอ จะเอตาดำทำตาหวานได้หรือเปล่าเนาะ ทำตาหวานได้ไหม ก็ฝากแม่ๆนะคะ แจ้งแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ น้องดีขึ้นแล้วนะคะ น้องดีขึ้นและถ่ายดีแล้วค่ะ ย่าน้องก็กินได้แล้วค่ะ จ้า ฝากแก้แกล้งแม่ทุกๆท่านนะคะ แจ้งแม่ทุกๆท่านเลย ค่ะ น้อง ดีขึ้นมากแล้ว เห็นพี่โพธิ์ทอง เห็นพี่โพธิ์ทองไม่ได้นะคะ เห็นพี่โพธิ์ทอง ติดพี่โพธิ์ทองมากๆเลย ยังไงพี่โพธิ์ทองไปลงน้ำแล้ว หนูอาบน้ำยังไม่ได้นะคะ ให้หนูหายไข้ก่อน เดี๋ยวคุณตาพาอาบนะคะ จะให้เล่น สบายๆเลย ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะคอยติดตามน้องพรรณลายใหม่นะคะ วันหลังนะคะ กลับสวัสดีค่ะ